Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just want.
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม PETCHXYZ นะครับสวัสดียามาฟักเกอร์ทุกคนนะครับก็ไม่ลงคลิปมาค่อนข้างนานมากนะครับจริงๆเนี่ยมีคลิปลงแล้วประมาณสี่คลิปได้แต่ว่ายังไม่ได้ตัดเลยนะครับวันนี้ว่ายุ่งเรื่องสอบนะจริงก็ไม่ได้ยุ่งหรอกผมก็ทำตัวให้ชัวร์ของผมไปที่ขี้เกียจตัดต่อขี้เกียจทำคลิปนะครับคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับก็มีคลิปแหละขี้เกียจตัดนะครับแล้วก็บางคลิปก็ขี้เกียจขี้เกียจทำด้วยนะครับก็คือสอบก็คือไปสอบชิวๆแค่นั้นแหละผมไม่ได้อ่านหนังสืออะไรมาตั้งแบบว่าตั้งแต่เด็กแล้วนะครับคือผมตามตัวชิวตลอดเวลานะครับเรียนก็เรียนนะครับอืมนะครับผมคือก็วันนี้นะครับก็มีตัวที่ผมรอคอยกันมานานมากนะครับที่บอกคนดูไว้แล้วนะครับว่ามันคือตัวอะไรถ้าใครดูคลิปบ่อยๆเนี่ยจะรู้นะครับว่าตัวที่ผมชอบที่สุดในตัวละครหญิงในเรื่องวันพีซเนี่ยเป็นตัวอะไรนะครับนะก็เป็น ตัวละครนี้เลยนะครับเนี่ยการอัพ เอส พี นะครับก็คือยามาโตะนั่นเองนะครับลูกสาวของไคโดจะบอกลูกชายนะ นะครับเออลูกสาวของไคโดนั่นเองนะครับผมนะตอนแรกเนี่ยผมชอบเพโลน่ามากที่สุดนะครับลองมาก็โบอานะครับตอนนี้มาเป็น ยามาโตะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเป็นตัว main ของผมเลยนะครับสำหรับในเรื่องวันพีซที่เป็นตัวละครหญิงนะครับผมนะคือชอบที่สุดเลยนะครับ เออนะครับก็ตัวมันน่ารักด้วยแล้วก็บอก character อะไรต่างๆของน้องด้วยนะครับผมนะเออนะครับผมก็จะเปิดประมาณสามรอบนะห้าสิบเพชรนะแต่ขอไม่เปิดอันนี้นะอันนี้น่าจะออกยากนะครับผมเพราะว่ามันเป็น step นะผมเปิดนี้ละกันเปิดได้สามรอบมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเท่านั้นนะครับผมนะเออโอเคก็เดี๋ยวเรามารีวิว skill แล้วก็อ่าความสามารถต่างๆของตัวน้องยามาโตะกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะ นะฮะโอเคแล้วก็กดไปที่ตัวละครที่เราไม่มีใช่ไหมนะครับผมนะก็เป็น อี เอ็กซ์ ตัวใหม่เนาะนะครับเป็นสายวิ่งสีแดงนะครับ boost ก็เป็น boost โจมตีนะครับ boost รุ้งนะฮะโอเคต่อมาเนี่ยก็น่าจะเป็นไคโดนะฮะไคโดมังกรที่จะเข้ามานะครับผมนะเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้น่าจะเร็วๆนี้นะ เสือหมุนนิดนึงมันเพิ่งเข้ามาวันแรกนะครับธรรมดานะครับคนรีเยอะนะครับ โอเค skill ที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นอัศนีบาทฟาดพิภพแปดทิศสบักกักสเบเกกนะครับผมนะก็เมื่อกดปุ่ม skill นี้ค้างไว้จะเป็นการชาร์จนะครับเอาเป็น skill ชาร์จ skill หนึ่งแล้วก็ counter skill หนึ่งนะครับที่ได้หลุดออกมานะครับผมนะนี่ก็เป็น skill ชาร์จคือ skill ที่หนึ่งนะครับก็คือเมื่อปล่อยปุ่ม skill การชาร์จจะหยุดและปล่อยการโจมตีออกไปนะครับนะเมื่อชาร์จสมบูรณ์นะครับการโจมตีนะครับที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนไปเป็นอ่าหลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลการไม่เสียการทรงตัวนะครับผมนะอ่าแบบไม่ได้ชาร์จนะครับคือพุ่งชนสร้างความเสียหายนะครับทำให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลนะครับแล้วก็เมื่อพลังชีวิตของตัวเองเนี่ยน้อยกว่าที่กำหนดนะครับจะมอบความเสียหายมากขึ้นด้วยนะครับผมนะคือถ้าเลือดน้อยเนี่ยยิ่งยิ่งแรงนะครับ ก็แบบชาร์จสมบูรณ์นะครับคือเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองนะครับอีกทั้งยังพุ่งไปข้างหน้าสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลนะครับและซัดศัตรูให้ปลิวนะครับเมื่อพลังชีวิตน้อยกว่าที่กำหนดนะครับจะมอบความเสียหายมากขึ้นนะครับก็ตัวนี้นะครับก็คือยิ่งเลือดน้อยเนี่ย ก็จะยิ่งตีแรงนะครับผมนะตัวนี้นะครับถ้าเลือดน้อยกว่าที่มันกำหนดนะโอเคต่อมาก็มาดูที่นี้กันดีกว่าครับเวลห้านะครับก็คือแบบไม่ชาร์จนะครับก็โจมตี สี่ร้อยเก้าสิบ เลยนะครับถือว่าค่อนข้างแรงนะครับผมนะเออนะครับเมื่อไม่ได้ชาร์จนะครับและพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่หนึ่งนะครับสกิลพลังโจมตี เจ็ดร้อยสามสิบห้าโอ้โหบวกขึ้นมาเยอะนะนะครับถ้าแบบเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคต่อมาก็ชาร์จสมบูรณ์นะครับก็มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็มีผลของอ่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบวินะครับแล้วก็โจมตีอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับก็แรงขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะก็ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบชาร์จสมบูรณ์นะก็คือโจมตีอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เลยนะครับเกือบพันนะครับค่อนข้างแรงนะครับผมนะขั้นเข้าขั้นแบบแรงเลยนะครับผมนะเออนะครับนะชาร์จสมบูรณ์แบบนะก็จะมีซัดปิวด้วยนะครับ cooldown ที่สามสิบสี่วิค่อนข้างไวนะครับต่อมาฉันจะปกป้องเธอเองนะครับสกิลนี้นะครับไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันชื่อสกิลว่าอะไรแต่สกิลนี้เป็นสกิลเคาน์เตอร์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคนะครับก็ อันนี้ก็เป็นเมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับคือหลังจากสกิลทำงานนะครับหากถูกโจมตีในช่วงระยะเวลาที่กำหนดนะครับจะเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองนะครับอีกทั้งยังมอบความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกลในขอบเขตที่กำหนดนะครับและซัดให้ปลิวด้วยนะครับผมเนี่ยเมื่อพลังชีวิตน้อย เมื่อพลังชีวิตของตัวเองน้อยกว่าที่กำหนดนะครับจะมอบความเสียหายมากขึ้นเหมือนกันนะครับผมนะตัวนี้นะครับก็คือยิ่งเลือดน้อยเนี่ยจะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับผมนะทั้งสองสกิลเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเคาน์เตอร์ล้มเหลวนะครับหากไม่โดนอ่าโดนโจมตีนะครับโดนศัตรูโจมตีในระยะที่กำหนดนะครับหลังใช้สกิลนะ ก็จะเป็นอาจจะมอบความเสียหายนะครับให้ศัตรูที่อยู่ในระยะที่อ่าที่ไกลนะครับในขอบเขตที่กำหนดนะครับติดติดขัดนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับ <laughs> คือผมไม่ได้ใส่หูฟังอยู่นะครับเลยไม่ได้พูดแบบไมค์แล้วเอาแบบแบบเอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปากไม่ได้อยู่ที่ไมค์แล้วก็มองได้ในระยะที่ที่ดีนะครับเมื่ออ่านได้สะดวกนะครับแต่ว่าปากผมเนี่ยต้องอยู่ใกล้โทรศัพท์ที่สุดนะครับมันจะมองยากนะเพราะว่าให้มันได้ยินเสียงชัดที่สุดนะครับผมนะเออพอดีว่าหาหูฟังไม่เจอนะครับผมก็ขออภัยจากใจเลยนะครับผมนะก็นิดนึงนะครับก็ต่อมานะครับเมื่อพลังชีวิตเนี่ย ของตัวเองเนี่ยน้อยกว่าที่กำหนดนะครับก็จะมอบความเสียหายมากขึ้นเหมือนเดิมนะครับหลังจากสกิลทำงานได้รับสถานะไร้เทียมทานในระยะเวลาที่กำหนดนะครับผมนะโอเคก็มาดูนี้กันบ้างครับเมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับก็คือพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ พลังโจมตีเนี่ยหกร้อยสิบนะครับผมนะเมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับแล้วก็ยังมีพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสกิลพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น เก้าร้อยสิบห้า เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับมีผลซัดปิวด้วยนะครับก็เมื่อเคาน์เตอร์ล้มเหลวนะครับพลังโจมตีอยู่ที่สี่ร้อยนะครับแล้วก็ พลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเพิ่มเป็นหกร้อยนะครับ cooldown ที่ยี่สิบห้าวิถือว่าค่อนข้างเร็วนะสกิลยามาโตะนะครับก็ เป็น บูทลุงนะครับอันนี้นะครับก็เน้นเน้นแบบว่าเน้นอ่าในด้านของเลือดน้อยดีกว่านะครับผมนะเน้นไปเล่นในด้านของเลือดน้อยดีกว่าเฮ้ยนี่มีทั้งหนึ่งท่าแล้วสองท่าแล้วสามท่าสี่ท่าเลยนะครับผมใส่หน้ากากด้วยอย่างเท่เค นะครับผมนะ ไวจัดนะครับไวจริงๆนะฮะเออตัวนี้ ต่อมานะครับเป็น passive นะครับก็แม้จะโดนโจมตีถึงขั้น เค โอ ก็จะทนต่อไปด้วยพลังชีวิตที่เหลือหนึ่งนะครับผมเมื่อชิงธงสมบัตินะครับก็คือมีการตายนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับไม่มึนงงและล้มลงเมื่อตัวเองชิงธงสมบัตินะครับผมนะแล้วก็หลังเกิด skill หนึ่งจะไม่มึนงงแต่เอ้ยจะไม่ล้มแต่มึนงงนะครับและทำให้สภาพปกติที่รับจากศัตรูนะครับในระยะเวลาที่กำหนดนะครับไร้ผลนะครับอืมนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นคุณสมบัติที่หนึ่งนะครับคือความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสายวิ่งนะครับก็ถือว่าดึงธงเร็วน่าดูนะครับผมนะโอเคนะครับต่อมานะครับก็ตอนที่รับอ่าตอนที่ได้รับอัตราความเสียหายนะครับรวมถึงได้รับความเสียหายจากสถานะผิดปกติเนี่ยนะครับจากศัตรูจะฟื้นฟูพลังชีวิต หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะจะบอกว่าตัวเนี้ยนะครับเป็นสายวิ่งนะครับแต่ skill เนี่ยมันเป็นสายโจมตีทั้งหมดเลยนะครับก็ว่าได้นะครับผมนะไม่มี skill แบบคาคู่เลยนะครับที่ไว้สำหรับดึงธงเลยนะครับคือ skill หนึ่งนะครับที่โซไว้ดึงธงอะไรประมาณนี้นะครับนี่เนี่ยเป็นสายโจมตีนะครับหรือว่าจะเอา skill อสนีบาตฟาดพิภพปุ้งเข้าไปดึงธงก็ได้นะครับผมเนี่ยได้เหมือนกันนะใช้เป็นประโยชน์นะครับ โอเคต่อมาก็จะเป็นย่นเวลา cooldown ของ skill สองเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทีมตัวเองครองสมบัติได้มากกว่าทีมศัตรูนะครับต่อมาก็เป็น passive ที่สองนะครับคือความเสียหายที่รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดแล้วก็ต่อมานะครับความเสียหายที่รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายจาก attacker ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็เป็นฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ และย่นเวลา cooldown ของ skill สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชิงธงสมบัติได้นะครับต่อมานะครับ boost คุณสมบัตินะครับหายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งโคตรไร้ประโยชน์นะครับอันนี้นะครับบอกเลยนะครับอย่าไปใส่ใจนะครับ มาวันนี้มีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเม็ดนะครับผมก็หกสิบหกเม็ดก็ขอให้ออกมาภายในหนึ่งร้อยหกสิบหกเม็ดละกันโอเคเปิดไร่ดวงไปก่อนเลยผมเปิดไร่ดวงไปก่อนเลยกาชาฟรีหมุนต่อเนื่องห้าครั้งเนี่ย โอเคไปกด skip ไปเลยครับผม skip มาดู fucking skip นะครับผมโอเค เวลาเปิดตู้หลังจากรีวิวตัวละครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเคเลื่อนมานี่อันนี้ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับไร้สาระนะครับการันตีอยู่แล้วนะครับโอเคเราไม่เปิดตัว เอส พี นะไม่ได้เอา step นะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กันครับนี่คืออสนีบาตแปดทิศนะครับ skill charge ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพุ่งไป อันนี้ก็เป็นฉันจะปกป้องเธอเองเคาน์เตอร์จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็มีหลายๆตัวอยู่ในตู้นะครับโอเคมีลูฟี่ด้วยนะครับเออนะครับผมจิ้นคู่นี้อยู่นะครับแต่ถึงจะจิ้นโบอามากกว่าแต่ก็ถ้าได้ก็ดีนะครับผมแต่คืออยากให้ยามาโตะเนี่ยขึ้นเรือลูฟี่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คืออวยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะว่า หลายๆอย่างอ่ะเออคือโอเด้งก็ขึ้นเรือโรเจอร์ใช่ไหมโรเจอร์ก็มีโอเด้งนะครับลูฟี่เนี่ยก็ต้องมียามาโตะบ้างนะครับผมนะเออซึ่งเป็นตัวอวยแบบผมอวยสุดๆตัวแรกอยากให้แครอทขึ้นแต่ตอนนี้แบบปัดแครอททิ้งไปไว้เก็บไว้ก่อนเอายามาโตะมาเป็นลูกเรือคนสุดท้ายคนที่สิบแทนนะครับผมนะเออนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันที่รอบแรกกันครับผมร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเพชรของเรานะครับห้าสิบเพชรแรกนะครับเราจะไม่มีการ skip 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 ไม่ได้อย่างไรเดียวนะครับ โอเคเปิดตี้มาครับผมกองสมบัติทองด้วยถือว่าดวงดีใช้ได้นะแต่ธงดำนะครับธงดำกบสิบสี่ชัวร์กูว่านะไม่รอดไม่รอดกบสิบสี่เฮ้ยกบสามสองว่ะเอาเรื่องว่ะกบสามสองธงดำภูแดงนะเราลองดูครับธงดำอาจจะมีดีก็ได้นะครับ ปรับเขาให้ครับผมเป็นลูกน้องโซโลครับลืมชื่อไปแล้วนะครับเป็นมอร์แกนขวานซิ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นอูซบนะครับ ปรับต่อมาเป็นคาบาจี้นะครับคาบาจี้คาบาจินะครับผมนะต่อมาเป็นอาบิด้านะครับอาบิด้าร่างอ้วนนะฮะ โอ้กับตันคุโร่ครับผมปักเข้ามาเป็นสายโล่ไม่ใช่นะครับตัวอะไรวะกราฟเหรอเออกราฟนะครับผมกราฟพลเลพลโทกราฟนะครับร่างหนุ่มนะครับผมนะตอนที่ยังหนุ่มยังแน่นยังฟิตยังปึงอยู่นะครับโอเคเป็นไอโจรภูเขานะครับฮิงูมะนะครับผมต่อมาก็เป็นโซโลนะอันนี้ผมว่านะครับโอเค เปิดมาต่อไปเป็นสายวิ่งโอ้ไอนี่อีกแล้วคาบาจินะครับผม ลูกน้องบากี้นะครับเปิดมาเป็นบลูคครับผมหมดแล้วนะครับได้กราฟมาตัวหนึ่งนะครับ ได้กราฟมาตัวหนึ่งซึ่งมีอยู่แล้วนะครับเวลแปดสิบหรือเปล่ากราฟกราฟไม่แปดสิบนะครับผมน่าจะแปดสิบไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคเปิดต่อไปครับในเพชรที่ห้าสิบต่อไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ห้าสิบหกเม็ดเท่านั้น เราจะได้กันหรือเปล่ามาดูกันนะครับอืมธงทองไอ้กล่องทองอีกแล้วธงทองมันธงแดงครับผมธงแดงภูทองครบสามสองตามสเต็ป อี เอ็กซ์ ใหม่มา the fuck shit แหมนกบยี่สิบเจ็ด เชี่ยเลยกบยี่สิบเจ็ด <laughs> สายบิวต้องนานนะครับกบยี่สิบเจ็ด สายวิ่งมาเป็นบรูคตัวแรกนะครับ เฮ้ยสายวิ่งมาอย่างนี้ไม่แน่นอนไม่แน่นอนแน่นอนแน่นอนมาแน่นอนนะครับผมนะมิสเวนเดย์วีวีของเรานะครับบุ้งมาของตัวแฟรงกี้มาแล้วสายวิ่งเปิดประเดิมมาให้แล้วอ่ะยามาโตะบรูคมันมาแล้วอ่ะสายวิ่งมาสองตัวแล้วอ่ะ อมสายวิ่งสองตัวแล้วนะนอนๆ โอเคนะครับก็เป็นอ่านิโคลโกโรโกบินนะครับ วิดาต้องผอมปากมาสายโล่ว่ะไม่ใช่ว่ะ ใครวะนึกไม่ออกไม่ได้เล่นนานออกคิเนมองนะครับคิเนมองเท่งนะครับผมนะคิเนมองเท่งนะฮะ โอเคเราออกไปเปิดหน้าตู้กันดีกว่าเพื่อเสริมดวงบารมีของเราหน่อยออกไปเปิดหน้าตู้ อืมต้องออกไปเปิดหน้าตู้โอเค เปิด ห้าสิบเพชรสุดท้าย หัวขาวยามาโตะหัวขาว เข้าใจไหมบันได โอ้โหเชื่อรอบนี้โล่งเลยสัตว์ มาเป็นทองมาเป็นกองมาเป็นกล่องทองยังไม่ออกรอบนี้โล่งมากูจะลุ้นดีไหมเนี่ย แต่กบสามสองว่าได้อยู่นะครับ ธงภูทองเย้ภูทอง <laughs> ภูทอง ภูทองนะโจนี่ โจนี่นะครับแฟงกี้ปากมาโอ้โหเจ้าสายโลกเว้ยลูฟี่ โอ้โหลูฟี่สายโลกรู้เลยลูฟี่น่ะสเน็กแมนเนี่ยถ้าเป็นสายวิ่งเนี่ยมาโตแน่นอนไม่ใช่ยามาโตอีกตัวนึงยามาโตยามาโตยามาโต ยามาโต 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 ยามาโตยามาโตยามาโต ยามาโตะลูกไคโดอะลูกไคโดอะลูกชายไคโดอะ ยามาโตะอะยามาโตะนอชิงกองเฮ้ยเฮีย อ่าฮ่า ลูฟี่มา what the fuck โอ้โหลูฟี่มึงมาทำไม โอ้ยสเน็กแมนเด้งมานะสายวิ่งนี่กรีดแตกเลยนะเนี่ยเฮีย ลูฟี่มาเฉยเลยผมเซ็งเลยนะครับ คิดไปเฮียรอบเนี่ยเผื่อมาเผื่อมาเผื่อแบบดวงมาห้าเพชรเงี้ยห้าสิบเพชรไม่มาแต่ห้าเพชรมาอะไรเงี้ย อืมมาไหมเนาะ เปิดไป มาพอให้มาพอให้โจนี้ เหลือหนึ่งเพชรเลยนะเนี่ยกูเหลือหนึ่งเพชรเลยเนี่ยมาเหอะ โอ้สนามยามาโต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 ยามาตานอยามาโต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 ปั๊บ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 ยามาโตโอ้อุซบเชยคนละสายกันด้วยที่สายหมัดเลยนะครับ โอเค ก็ได้มาเป็นลูฟี่แทน ลูฟี่หนึ่งตัวกราฟหนึ่งตัวคิริมอนหนึ่งตัวนะครับ คือออกสีดาวทุก step เลยนะครับผมนะ ก็ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ซึ่ง ไอ ดี เนี่ยเพชรไม่มีนะครับ ตังก็ไม่มีไปซื้อ ไอ ดี นะครับ เออ นะครับไม่มีตังไปซื้อ ไอ ดี นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวยามาโตะแปดสิบ หรือว่า ไม่แปดสิบก็ได้นะครับ เออ ขอเป็นแปดสิบดีกว่านะครับผมนะถ้าใครมียามาโตะเลเวลแปดสิบเนี่ยก็ส่งมาให้ผมรีวิวได้นะครับทุกคนนะ เออ นะครับ ก็สามารถส่งมาให้รีวิวกันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจากตัวลาไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ